สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรอบบ่ายประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยของยูฟ่าจะทำการประชุมก่อนเกมที่แมนยูจะพบกับกาลาตาสลายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยในการประชุมครั้งนี้นะครับก็จะมาประชุมเพื่อตัดสินว่าโทษแบนของมาคัส rashford เนี่ยจะโดนแบนหนึ่งนัดหรือสองนัดดีนะครับและถ้าหากว่าการประชุมครั้งนี้ได้ตัดสินแล้วจากคณะกรรมการที่เข้าไปประชุมนะครับ ทางแมนยูเนี่ยก็จะไม่สามารถยื่นอุทธรณ์ต่อคำตัดสินภายใต้กฎของยูฟ่าได้นะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าวจากเดอะเทเลกราฟนะครับทุกคนอ่ะก็ต้องรอดูกันนะครับว่าผลการประชุมในครั้งนี้จะออกมาในรูปแบบใดนะครับแต่เป็นที่แน่นอนนะครับว่าถ้าเทนฮากขาดผู้เล่นคนหลักๆนะครับที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยแมนยูนะครับฟอร์มก็อาจจะย่ำแย่ไปมากกว่านี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่ามีความเป็นไปได้ที่เซอร์จิมแรดคลิฟจะแต่งตั้งชองคอสบองเข้ามาเป็น ซี อี โอ ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยชองคอสบองคนนี้นะครับก็เป็นอดีตผู้บริหารระดับสูงของสโมสรยูเวนตุสแล้วก็เป็นอดีตผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของสโมสร เป เอส เช นะครับและเมื่อเขาลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการการตลาดของ เป เอส เช นะครับจากนั้นเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยก็ไปดึงตัวเขาให้มาทำงานที่บริษัท อี นีออส และให้เขาทำงานในตำแหน่งผู้จัดการด้านกีฬาของบริษัทไปเลยนะครับโดยที่ชองคอสบองนะครับจะได้รับผิดชอบโครงการกีฬาทั้งหมดของบริษัทเซอร์จิมนะครับอาทิเช่นในด้านกีฬาฟุตบอลในด้านการแข่งขันฟอร์มูล่าวันในด้านการแข่งขันเรือใบในด้านการแข่งขันปั่นจักรยานในด้านการแข่งขันรักบี้และสุดท้ายในด้านการแข่งขันการวิ่งมาราธอนนะครับซึ่งหมายความว่าถ้าหากว่าเซอร์จิมแรดคลิฟลุล่วงในการซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยชองคอสบองนะครับก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนนะครับอ่ะก็ถือว่าประวัติของชองคอสบองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าเขาก็ผ่านการบริหารในระดับสโมสรสูงๆมาแล้วและส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมักทำหน้าที่ในการบริหารด้านกีฬาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Sky Sport นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กำหนดวันสำหรับการประกาศว่าเซอร์จิมแรดคลิฟจะเข้ามาถือหุ้นส่วนน้อยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของข่าวออฟไซด์นะครับที่ออกมารายงานว่า eriktenhak มีเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าหลังจากพักเบรกทีมชาติหากว่าผลงานไม่ดีขึ้นแมนยูอาจจะต้องมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่ให้ทันช่วงคริสต์มาสและในตอนนี้ผู้เล่นแมนยูนั้นก็เริ่มตั้งคำถามกับวิธีการของเทนฮากหลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างย่ำแย่ซึ่งรวมถึงการตัดสินใจ drop ราฟาเอล วารานและเลือกใช้งานจอห์นนี่อีแวนแทนเขาในช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของทีมทอนะครับที่ออกมารายงานว่าอนาคตของ casemiro ที่แมนยูนั้นไม่แน่นอนหลังจากฟอร์มการเล่นในซีซั่นนี้ไม่ค่อยจะดีนักซึ่งมีรายงานว่าสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียนั้นได้จับตาดูนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดและแมนยูนั้นก็พร้อมที่จะเปิดรับข้อเสนอถ้าหากว่าข้อเสนอนั้นเหมาะสมและพวกเขายินดีที่จะจ่ายเงินก้อนโตสำหรับ casemiro ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและถ้าหากว่าสโมสรแมนยูจะขาย casemiro ออกจริงๆนะครับแมนยูก็จะมีแผนสำรองโดยจะตั้งเป้าไปที่ยูซุฟโฟฟาน่ากองกลางของโมนาโกและนะครับจะพยายามโน้มน้าวใจนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้เพื่อที่จะเอามาทดแทนตำแหน่งของ casemiro สาเหตุที่แมนยูเลือกโฟนาน่านะครับก็เพราะว่าโฟนาน่าเนี่ยมีอายุน้อยแล้วก็มีความสดแล้วก็อาจจะใช้งานได้หลายปีมากกว่า casemiro แต่อย่างไรก็ตามนะครับนักเตะรายนี้ก็เป็นนักเตะคนสำคัญของโมนาโกเช่นกันอาจจะเป็นไปได้ยากที่โมนาโกนั้นจะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของมันโดดิพอร์ติโวนะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณานำเมสันกรีนวูดกลับมาที่สโมสรแมนยูอีกครั้งแต่ก่อนที่จะนำกรีนวูดกลับมาเนี่ยทางสโมสรจะมีการสำรวจตรวจสอบความคิดเห็นจากเหล่าแฟนบอลรวมถึงจะสำรวจความคิดเห็นจากพนักงานของสโมสรด้วยถ้าหากว่าความคิดเห็นส่วนใหญ่เห็นว่าควรนำเมสันกรีนวูดกลับมาการกลับมาของเมสันกรีนวูดก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับทั้งนี้นะครับก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเมสันกรีนวูดจะกลับมาที่สโมสรแมนยูหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันนะครับว่าการมาของเซอร์จิมเนี่ยแกจะจัดการปัญหานี้อย่างไรแต่แน่นอนนะครับว่ามันก็ต้องมีการสำรวจความคิดเห็นที่ว่านั่นแหละครับเพราะว่าทั้งแฟนบอลทั้งพนักงานภายในสโมสรเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าโลกสวยนะฮะของฝรั่งเขาไม่เหมือนไทยนะก็ต้องรอดูว่ามันจะออกมาในรูปแบบใดนะครับสำหรับเมสันกรีนวูด
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ